คนที่สามารถเข้าใจชีวิต แล้วก็อยู่กับองค์ประกอบได้อย่างไม่เดือดร้อน ไม่สะสม ไม่กอบโกย ไม่ไปแย่งชิง แต่ทำงานกับเหตุปัจจัยที่เรามีใช้ มีอาศัย อยู่อย่างเป็นประโยชน์ ประโยชน์ตนเองนั้นไม่ต้องมาก ขณะนี้ก็ได้แล้ว ส่วนมันมีประโยชน์มากกว่านั้น เราก็เข้าใจ แล้วก็สร้างเพื่อผู้อื่น ไม่ได้สร้างเพื่อประโยชน์ตนเอง แต่สร้างเพื่อประโยชน์ผู้อื่น คนผู้นี้เข้าใจอย่างนี้ จึงเป็นนักเศรษฐศาสตร์ หรือเป็นนักเศรษฐศาสตร์เบอร์หนึ่ง ไม่มีตัวตน ไม่เห็นแก่ตัว ไม่สะสม สร้างสรรค์เสียสละ มีวรรณะเก้า พ่อครู สมณะ โพธิรักษ์ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม